กลางคืนที่มีเพียงแสงจันทร์ คืนที่น่าจะเงียบสงบกลับมีเสียงชุลมุนดังแว่วมา ภาพที่ทั้งหญิงสาวและคุณยายเดินขึ้นเขากัน โดยในมือของแต่ละคนก็มีของอะไรบางอย่างอยู่ด้วยครับ ในตอนนั้นทุกคนต่างเริ่มถอดเสื้อผ้า โอ้ตายแล้ว อะไรกันครับเนี่ย แม้แต่ชุดชั้นในก็ถอดหมด หรือจะเป็นพิธีกรรมอะไรบางอย่าง เหตุการณ์แบบนี้มันคืออะไรกันแน่ครับ อยากรู้จริงๆ
ตอนกลางวันผู้ชายเยอะค่ะเลยมาตอนกลางคืนค่ะ
ฉันไม่สนแล้วค่ะ ไม่สนจริงๆด้วย
เรื่องราวของบ่อน้ำพุร้อนบนภูเขาที่ทุกคนเลื่อมใสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ทีมงานออกเดินทางไปยังมณฑลยูนนานประเทศจีน ผู้คนเกือบ สิบสาม ล้านคนล้วนเดินทางในวันตรุษจีน เทศกาลใหญ่ที่ทำให้ตลาดเริ่มชุลมุน
ขายให้ถูกๆเลยนะ
โดยเฉพาะของกินมีทั้งผลไม้ของคาวและของหวาน
ตรุษจีนนี่คะต้องเยอะหน่อย
หมู่บ้านทั่วทั้งประเทศก็คงจะตื่นเต้นไม่แพ้กันครับ แต่บรรยากาศที่นี่ดูแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้ ความเงียบที่ปกคลุมตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้าน บ้านช่องที่ไม่มีคนอยู่ รวมไปถึงร้านค้าที่ปิดประตูเหล็กเอาไว้เป็นอย่างดี
ไปไหนกันน่ะไม่มีคนอยู่เลย
และแล้วก็เจอคนคู่หนึ่งครับ เรารีบขับตามสองคนนั้นไป จุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยผู้คนและข้าวของจำนวนมาก คล้ายกับผู้อพยพลี้ภัย จะใช่จริงเหรอครับ
ทำอะไรกันนะครับ
อุ้ยไม่เอาแล้วค่ะพูดแล้วเขินเรามาอาบน้ำค่ะ
เอา
ของที่ขนลงมาก็เป็นพวกอาหารทั้งนั้นเลยล่ะเรากินกันน่ะ
เป็นธรรมเนียมปีใหม่ที่ต้องมาอาบน้ำกันที่นี่นะครับ
สถานที่ที่ชาวเผ่าลีซอใช้กินนอนอาบน้ำกันทั้งคืนในวันปีใหม่ ข้าวของที่ขนมาดูเหมือนจะเยอะไปสำหรับคืนเดียวครับ แล้วก็นั่นครับ ชุดชั้นในที่ไม่มีเจ้าของที่แขวนอยู่นี่มันคืออะไรกัน มีให้เห็นทุกที่ที่เดินผ่านแบบนี้ และสุดท้ายครับ เราก็พบความลับเข้าให้ คนที่นี่กำลังถอดเสื้อผ้าอาบน้ำกันตอนกลางวันแสกๆเลยครับ ภาพของคนที่ถูหลังให้กันอย่างสบายใจ แต่ไม่ค่อยสบายตาสำหรับพวกเรานะครับ
มันเป็นประเพณีการอาบน้ำอะค่ะ
การอาบน้ำร้อนจากภูเขาไฟเพื่อชำระร่างกายและจิตใจให้ใสสะอาดถือว่าเป็นธรรมเนียมของชาวเผ่าลีซอที่ต้องปฏิบัติในวันขึ้นปีใหม่ของจีนทุกปี ที่น่าตกใจก็คือ ใช้ร่วมกันได้ทั้งชายและหญิงครับ
ไม่อายค่ะ ปกติเนี่ยก็อาบด้วยกันอยู่แล้วล่ะ
อาบน้ำร้อนทั้งวัน ขึ้นมากินข้าวแล้วก็ลงไปใหม่ บางครอบครัวถึงขั้นเอาเต็นท์มาวาง นี่อยู่ยาวเลยเหรอครับเนี่ย
ต้องทำบ้านใกล้ๆบ่อนะคะ
แล้วไม่ลำบากเลยครับ
แค่มีหมอนกี่วันก็ไม่ห่วงอยู่แล้วล่ะครับ
ถึงจะเป็นที่พักที่ไม่มีห้องน้ำแต่คนก็ยังทยอยมาเรื่อยๆครับ บางครอบครัวก็เหมือนจะย้ายบ้านลงมาจริงๆ
ทำไมถึงเอามาเยอะจังเลยล่ะครับ
อาหารค่ะ อาหารน่ะ
อาหารล่ะครับ
นี่ค่ะ <chuckles>
จะอยู่กันกี่วันครับเนี่ยเอามาเยอะจัง
อ๋อไม่มีกำหนดหรอกค่ะ จริงๆนะคะ
คนเยอะจริงๆ
ยี่สิบคนได้ค่ะ
เออเก้าคนค่ะ
สิบคน
สิบคนเหรอครับ
อืม
ก่อนอื่นต้องถอดเสื้อผ้าไว้ข้างบ่อเหมือนนางมโนราถอดปีกครับแม้จะเขินแต่ก็ต้องอาบไปพร้อมๆกันในวันปีใหม่
อ่าโทษโทษ
ฉันเกิดมามันก็มีแล้วล่ะค่ะน่าจะนานมากแล้ว
ธรรมเนียมที่มีมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแต่เพิ่งจะเริ่มสร้างเป็นบ่อน้ำเมื่อสิบปีก่อนเพื่อให้คนทั่วไปสามารถมาใช้ได้แม้จะไม่ใช่วันขึ้นปีใหม่ก็ตามครับ
สามขวบก็มาแล้วล่ะ
บ่อน้ำที่เต็มไปด้วยแร่ธาตุต่างๆอันมีส่วนช่วยในการรักษาโรคไขข้อและหัวใจขาดเลือด
ฉันน่ะชอบปวดตัวปวดหัวค่ะน้ำที่นี่ช่วยได้เยอะเลย
แล้วข้างๆบ่อตรงนี้ทำอะไรกันครับเหมือนจะเอามาตักน้ำที่บ่อเลยใช่ไหมครับแต่แล้วเขาก็ยกน้ำขึ้นมาดื่ม
น้ำนี่ดื่มได้เหรอครับ
ค่ะ
โปรดิวเซอร์ของเราจึงขอลองทดสอบน้ำ
โอ้โห โอ้โหร้อนครับ
ว่าดื่มได้ไหมครับบางคนก็ตักน้ำไปใช้จนเต็มถัง
ให้แม่ไว้ล้างหน้าครับ แล้วก็ดื่มส่วนแม่ผมแกแก่แล้วนะครับแก
อ๋อ ครับ
มาไม่ไหวนะครับ
ถึงจะเป็นของพื้นบ้านแต่ก็ควรจะแยกชายหญิงนะครับแม้ส่วนใหญ่จะอาบน้ำโดยไม่ใส่ใจอย่างอื่นแต่ก็คงน่าอายสำหรับใครบางคนอยู่นะครับ
ไม่อายแล้วครับ มาอาบกันปีละครั้งนะครับ
ประเพณีใหญ่ที่หนึ่งปีมีครั้งแบบนี้ทำให้ชาวเผ่าลีซอมารวมตัวกันจนแน่นขนัดไม่เว้นแม้แต่ผู้สื่อข่าวจากหลายสำนักที่มาทำข่าวพวกเขาครับ
มันเป็นหนึ่งในประเพณีโบราณที่เหลืออยู่ไม่มากของประเทศจีนนะครับ ก็เลยต้องมาเพื่อบันทึกไว้นะครับ จำเป็นมากเลยครับ
คนนับหมื่นมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ในวันขึ้นปีใหม่จีน แต่ละบ่อมีวิธีการใช้ที่แตกต่างกัน หลังจากสระผมเสร็จแล้วก็จัดการหวีให้เข้าที่ ผู้หญิงที่นี่ครับนิยมไว้ผมยาวเพื่อบ่งบอกความมั่นใจขั้นตอนสุดท้ายก็คือการม้วนเก็บให้เป็นปม
กลัวผมเปียกล่ะครับ
ค่ะ กลัวเปียก <laughs>
ไม่นานบ่อก็เริ่มสกปรกเนื่องจากมีคนใช้เยอะครับ บางครั้งก็จะมีคนอาสารับหน้าที่ปล่อยน้ำและทำความสะอาดบ่อ เพราะบ่อที่สะอาดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเพณีสามารถเดินต่อไปได้ครับ อีกด้านหนึ่งนั้นทางฝั่งที่ตั้งเต็นท์ดูจะวุ่นวายกันน่าดูครับ อ๋อ มื้อเที่ยงนี่เองครับ ทั้งข้าวสวยที่ขนเอามาจากบ้านกองโต รวมไปถึงกับข้าวที่ทำเสร็จใหม่ๆกันที่นี่ ดูสิครับคุณผู้ชมเห็นแล้วหิว
มาแล้วก็ต้องทำกับข้าวกันด้วยนะคะ
ไม่มีห้องครัวก็ใช้สิ่งรอบตัวเป็นอุปกรณ์ครับ
ดีครับ ดีมากเลยครับ
อาหารที่ดีสำหรับร่างกายในวันขึ้นปีใหม่รวมไปถึงของที่ปกติ ไม่ค่อยได้ทานอย่างเช่น เนื้อปลาและอาหารบำรุงต่างๆสำหรับในวันที่ต้องอาบน้ำหลายครั้งแบบนี้อาหารยิ่งต้องมีส่วนช่วยในการเพิ่มพลังงานเปรียบเสมือนเป็นการทดแทนหนึ่งปีที่สูญเสียไป
นี่หัวแกะครับ นี่แหละครับ
สิ่งที่ทำให้ความอยากอาหารหมดไปนี้ก็คือเนื้อหัวแกะครับ
นี่ยิ่งตรงตามันเนี่ย ยิ่งอร่อยมากเลย
ความสงสัยทำให้ทีมงานขอทดสอบ
เย้ย
แค่กลิ่นก็ชวนอาเจียนแล้วครับส่วนรสชาติต้องลองทานก่อนสิครับ
นี่ขาไก่ค่ะ ลองทานสิ
ด้วยความเกรงใจก็เลยต้องรับมาทานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยความเกรงใจก็เลยต้องรับมาทานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
กลิ่นมันแบบว่า <laughs> ไม่อยากกินอีกแล้วล่ะครับ
แปลว่าอร่อยใช่ไหมงั้นมันนี่แหละเยอะเลยมันนี่มากิน
เออขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
นี่นี่นี่เอาไปเอาไป
เออ
ค่อยๆขยับไปรับอย่างดูเกรงใจ ขาไก่รสชาติที่ไม่อยากทานอีกแล้วครับ
อืมอีกแล้วล่ะครับเหมือนกันเลย
แค่เห็นหน้าก็รู้ได้เลย ที่นี่คือแหล่งช้อปปิ้งกลางแจ้งครับ มีตั้งแต่ชุดชั้นในลายจุดสวยงาม ไปจนถึงอุปกรณ์อาบน้ำหลากหลายรูปแบบ
ทุกปีชาวบ้านจะมารวมตัวกันครับ ผมก็เลยมาเปิดร้านที่นี่เพื่อหารายได้ในวันขึ้นปีใหม่ รายได้ก็ดีเลยล่ะครับ บางคนเขาจะมาที่นี่เพื่อที่จะ ซื้อของใหม่เพื่อใช้แทนอันเก่านะครับ ก็เป็นแบบนี้ทุกปีครับ
นอกจากพบปะผู้คนแล้ว การเดินเล่นบริเวณที่พักก็สนุกไปอีกแบบครับ จะมีมากมีน้อย ก็เป็นภาพที่หาชมได้ปีละครั้ง เรียกได้ว่าเป็น Limited Edition ของปีครับ
เต็นท์มันพังไปหมดแล้วอะ
เออเมื่อกี้นี้ลมพัดแรงเต็นท์ก็เลยพังค่ะสงสัยต้องย้ายไปที่อื่นแล้วล่ะฉันว่านะมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วโอ้ยตายแล้ว
แม้เต็นท์จะพังก็ไม่ใช่ปัญหาครับแค่ย้ายที่ใหม่เพียงห้านาทีก็เสร็จ แล้วฟ้าก็มืดลง แต่บ่อน้ำยังมีคนแน่นไม่ต่างจากเมื่อตอนกลางวันครับ เหล่าผู้หญิงต่างถือตะกร้าใส่เครื่องอาบน้ำมุ่งหน้าไปทางบ่อ แต่สิ่งที่ต่างไปจากผู้หญิงที่ไปอาบน้ำเพื่อขอพรนั้นก็คือ กลุ่มคนที่ดูจะสนใจเป็นพิเศษครับ สายตาของผู้ชายที่ต่างไปจากเมื่อตอนกลางวันราวกับจ้องเหยื่อ
ฉันไม่สนแล้วค่ะ
เวลาผ่านไปเป็นร้อยกว่าปี ธรรมเนียมหลายอย่างก็ต้องเปลี่ยนไปตามกาลเวลา เพราะแบบนี้สาวๆถึงไม่ค่อยถอดชุดชั้นในกันแล้วครับ
ตอนกลางวันเนี่ยผู้ชายเยอะค่ะก็เลยมาตอนกลางคืน
น้อยเหรอครับแต่ผมว่ามันตรงกันข้ามมากกว่านะครับ ตกดึกหลังจากอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยชาวเผ่าลีซอก็เข้านอนกันแบบสบายทั้งกายสบายทั้งใจ มีรอยยิ้มประดับกันทั่วหน้าเลยครับ
โทษนะครับ ได้มาแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ เป็นไงฮะ
ได้มาอาบน้ำพุร้อนที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างเหรอครับเนี่ย
ค่ะ
ช่วยบอกด้วยครับ
อ๋อได้อาบแล้วรู้สึกตัวเบามากเลยล่ะค่ะแข็งแรงไปอีกหนึ่งปี ต้องมาทุกปีเลยตอนปีใหม่เนี่ยมันดีมากเลยนะ ค่ะ
เช้าวันต่อมา บรรยากาศที่บ่อน้ำพุร้อนก็ยังคงร้อนไม่ต่างไปจากเมื่อวาน ความใกล้ชิดของชาวลีซอกับบ่อน้ำที่คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากครับ นอกจากจะมีความหมายง่ายๆแต่สำคัญกับชีวิตของชาวบ้านเหล่านี้
เย้
เย้
อ๋อสวัสดีปีใหม่จีนนะคร
สวัสดีปีใหม่จีนครั
บั
บ
เย้
หากตั้งใจจะรักษาแล้วสายตาคนภายนอกก็คงไม่สำคัญสำหรับพวกเขาอีกต่อไป